ตัวใหญ่
อะไรวะเนี่ย
อืม
เอาสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่เกม GOATZ SEA นะครับ
เออ
อันนี้ตัวนิ่ม
จากคลิป Goat Simulator นะครับ ที่เราบอกว่าเราจะไม่เล่น Goat Simulator อีกแล้วเราจะมาเล่น GOATZ SEA แทนนี่ไงมาแล้วคลิปนี้ สวัสดีครับ ผมคือ Ghost Ghost ก็คือแพะที่ตายไปแล้วแล้วก็ฟื้นขึ้นมาและนี่เจ้านายผมเองผมจะทำลายเจ้านายทำลายเอา กระเด็นดิวะกระเด็นกระเด็นกระเด็น
อาหารของ monster เขา
กระเด็น
อันเนี้ย
อืม
กระเด็นนายคิดว่านายเป็นคนได้คนเดียวเหรอเดี๋ยวฉันจะเป็นคนให้ดู โอ้มันแล้วก็เกยมันแล้วก็เกยมันแล้วก็เกย
อันนี้มันของเล่น
แลบ
ของเล่น monster แบบนี้หนูก็มีนะไอตัวน่ะ
นี่ไงฉันเป็นคนแล้วกลักกลักกลักฉันเป็นคนแล้วเวทมนต์ได้ผล
ใช่ อันนี้มันจะตัวใหญ่ อันนี้ตัวใหญ่ไม่ใช่ตัวเล็กตัวใหญ่
เออ ไอ้เมื่อกี้อะไรอะ
แขนหัก
อะไรเมื่อกี้มีอะไร
แต่มันเป็นตัวเล็กได้ยังไงอะ
เมื่อกี้มีอะไรได้ละ โอ้มันแล้วก็เกยมันแล้วก็เกย โอ้เราเจออะไรด้วยซอมบี้อยากเข้ามา นี่ได้กินอาหารแล้ว
monster
อันนี้เราได้แล้วตึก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  พลัง
ที่เร็ว ที่มันพูดว่า
มะม่วง
monster อีนี้
อืม
เฮ้ยขึ้นดิ พลังมะม่วง โอ๊ย เอบแม่งเอ้ย เอาไหมเอาไหมอะเจอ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 เจออะเจอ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  เจออ้าว หยุดเจอแล้ววะผมคือพอเหอะ แปลงร่างกันไปโอ้มันละก็เกยมันละก็เกยมันละก็
เอานี่ไปให้ตีเล็กกับตีใหญ่กัน
ใส่ไว้
เกย มาแล้วครับเวทมนต์ได้ผล
วันนั้นชอบกินกระดูกเหมือนหมาเลย
ผมจะไปต่อแล้วนะครับ
แล้วหนูไปล้างมือก่อนดิลูก เดี๋ยวติดคอ
กระโดดขึ้นไป
อย่าเดินแล้วลื่นดินะ
กระโดดขึ้นก็ขึ้นดิวะไม่แม่งไม่ขึ้นวะนี่ไงขึ้นแล้ว แล้วกูก็ต้องกลับที่เดิม แล้วก็ เจออะไรก็ไม่รู้ เย่ได้กินแล้ว
โอ้โหเนี่ย monster อิงจริงแล้วเห็นตัวใหญ่
โก
ใช่ตัวใหญ่อันนี้มันตัวใหญ่มาก
สมาเล มาดูมาดูมาดู
อันนี้คือตัวใหญ่ไม่ใช่ตัวเล็ก
เนี่ย
โว้วอันนั้นอะไรอะ
ตัวใหญ่เท่าเนี้ย
อะไรเขาอ่านว่าอะไร
ตัวใหญ่เหมือนไอตัว
อืม
เมื่อกี้ใช่ปะ
ภาษาอังกฤษผมจะ
ผู้หญิงตัวนี้ตัวใหญ่
ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับเขาอ่านว่าอะไร
เออ
monster ตัวนี้ก็ตัวใหญ่
เฮ้ยดีนะลูกไปล้างมือไปลูกไป
เปล่า
มา
ช่างมันเถอะเราไปต่อกันดีกว่านะครับ
ไปไหน มือเปิดไปล้างมือกันดิลูก
เฮ้ย อยากเข้ามา เราไปโดยร่างคน
วางไว้นี่
เราไปหาเสบียงกินกันดีกว่า
วางทับไว้โน้เอาอะไร
เสบียงเสบียงเสบียงโอ้ย
โน่นนี่หนมไข่บัวป่ะ
โอ้ยแดกแม่งโอ้ยโอ้ยโอ้ย
น่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอเหี้ยหัวติด
ที่นั่งโยก
กระโดด กระ
ว่าแกมา
แดกแดกกินแม่งเลย
ไม่เย็นนะ
โอ้ยซอมบี้เกะกะชิบหาย
แล้วนี่ใครวางอีก
โอเคแล้วก็กินกันเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปต่อกับแบล เฮ้ย เราเจอปืนใหญ่ แล้วก็มีซอมบี้อีกหนึ่งตัว แล้วมันก็กระเด็นไปแล้ว เรา
ไม่เอา
ขึ้นไป แล้วก็ไปกันเลยวู้ฮู้เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูขี้เกียจออกแมป
กระต่ายหนู
กูขี้เกียจออกไปจากแมป
กอดมันน่ารัก
โชคดีที่ไม่ออก เฮ้ยเอ้ยเมื่อกี้เรา
ดูไปก่อนนะเดี๋ยวหนูดูกับพี่เดว
ได้ยังอะ โอเค เราได้มาแล้วนะคลาส
แพะซอมบี้
นี่เป็นหมาเหรอเนี่ย
เปล่าเป็นแพะซอมบี้
แล้วเราก็มีตัวแจมมานะครับ
แตงโมนี่ก็โลกนี้มันเกิดอะไรขึ้นก็
นี่
แตงโมไม่รู้หรอกโลกนี้มันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่า
แล้วก็มีตัวแจมมานะครับนั่นคือเคนโดและแตงโมนั่นเอง
มันมีซอมบี้ บุกอยู่ที่นี่แตงโม
กำลังถ่ายคลิปอยู่เหรอ
ใช่แล้วมึงคิดว่าเห็นทำอะไรอยู่อะ
ก็เล่นเกมอยู่ไง
วนตีนละ
เล่นเกมถ่ายคลิปบ่ ใช่ปะ
เกมแล้วว่าเกมถ่ายคลิป
ไม่ใช่เล่นเกมแล้วก็ถ่ายคลิปไป
อะปริวอะปริวปริวมือธนูปริศนากับร่างยักษ์ของเขา เจ้าซอมบี้โอ้โหมันเป็นรูปหัวใจเลยนี่มันหวานแหววไปปะเนี่ยน่าจะใช่ ไอ้รถบ้าอ้าว มันรถติดไฟด้วยนี่มัน GTA ไฟนี่วะ
นี่ถ่ายคลิปอยู่ปะเนี่ย
ถ่ายอยู่อย่าพูดมากไอ้แตงโมตุดดำ
เดี๋ยวคนอื่นเขาก็ขำตายอ่ะ
ขำตายแน่นอน ขำขี้แตกขี้แตนกันเลยทีเดียว เรามาเล็งไอ้ผู้ชายคนนั้นกันดีกว่า อ้าวสัตว์เรายิงไม่โดนเหรอครับ
ก็เสียงการ์ตูนนะ
คุณผู้ชายครับ มึงตายไปซะเถอะครับ ไอ้ซอมบี้หน้าหมามึง หวัดดีนี่มันเจคอบนี่วะ
นี่อยู่เกมอะไรเนี่ย
โกซี
มันฆ่า
เฮ้ยนั่น
เล่นได้เก่ง
โอ้ไม่เราจะไม่ออกไปกลางทะเลเด็ดขาดเพราะเดี๋ยวกูจะขึ้นมาไม่ได้ ขึ้นไปไปต่อโอ้สวัสดีเจคอบ
บี
ไหนวะเอาเดย์3แล้ว เราไปหาอะไรกินกันก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะ หมดลมหายใจ เย้ เฮ้ยไม่ใช่ละ
นี่ไป
ไปกันเราเจอกล่องอยู่ตรงนั้นเราจะหมดลมหายใจ เรารอดแล้ว เรารอดแล้วครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็มีผู้ชมอ้าวผู้ชมตายแง่แก่เลย สวัสดีครับคุณชาคิดครับตอนนี้เราเสนอราคากล่องยามหาเสน่ห์ มีราคาอยู่ประมาณ2 บาทเท่านั้นถ้าคุณโทรมาภายใน2 วินาที
เห็นตูดด้วยครับ
นี้ คุณจะได้รับรางวัลตูดผม และได้รับส่วนลด0 บาทกันเลยทีเดียวลดกันกระหน่ำไปเลยแดกแม่ง สินค้าหมดแล้วนะครับเอาตูดผมไปแทนดีกว่า
เปิดนี่ของก็ดูไง
อย่าเพิ่งขำสิวะ
อ้าวของไปนู่นซะแล้ว
เอาตูดผมไปแทนดีกว่านะครับโอ้ยโดนปลาตูด ตูดเด้งดึงเลย
ถามไปเขาสองทีทำไม ทำไมอ่ะกดทีเดียว
จะตั้งชื่อคลิปอะไรดีวะตูดเด้งดึง
เอาของนี้ดูสองทีเขาจะดูช่องนี้อ่ะ
โอ้บันไดเลื่อนมหาเสน่ห์
ไปแล้ว
อะไร
ไปดูแล้วมั้ง
มอง เอ้ยนี่มันโอ้รถที่เราชอบเล่นนี่วะ
เปิดประตูไปอ่ะช่องอะไรไม่รู้อ่ะช่องอะไรเดียว
ว่าวลันที่เราชอบเล่นเยะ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 
เดี๋ยวไป
นี่คือการทารุณกรรมรถ นายจะมีลูกไหม นายจะมีลูกอย่างนั้นเหรอ ได้เลย เยะเยะเยะ
พี่เล็กกำลังถ่ายคลิปอยู่
กล่องยามหาเสน่ห์ถ้าใครอยากได้นะครับมูลค่า200
กล่อง
ล้านขายของอีกแล้วไม่เอาแล้วกูไม่ขาย โอ้ตอนนี้เราหิวจัดนะครับคุณชาคิดครับเราต้องกินครับ
ก็คุณค่าใกล้จะหมดแล้วเหลืออันเดียว
พอแล้วครับ
อะไร
มึงเลิกขายของครับ
เร็วๆกินน้องๆเร็ว
น้องม้วนตี
กินแล้วครับกู้ได้แล้ว
นางไอ้นี่
ๆโดน
นี่คือปืนมะพร้าวมหาเสน่ห์ ปืนมะพร้าวล่มเลย มึงลุกขึ้นมาครับ เอากูตายแล้วนี่วะ ตึ๊ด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 
เล่นใหม่นะคะ
แม่งไง กดไหนวะโด
มีสองหัว
กดไหน
เออนั่นแหละ
นี่เหรอ
อืม
เราจะไปเล่นกันใหม่ครับอะเจออะเจออะเจอ ตำไทยตำปูปลาร้าเรากินข้าให้กะไม่ เพลงอะไรวะ อยู่กับเกิร์สพูดไปแล้ว
เราต้องดูคลิปพี่เดียวซะแล้วเพราะว่ามันตลกมาก
เกิร์ส
กดอะไรอะคลิปอะไร
We caster ครับ
รายการโฟกัสทีวีวีแคสเตอร์
ก็เขียน V
งานแบบสีนี้เนี่ย
ค
กับผมเป็นแพะ
ด
ขาว
ที่เป็น
เออ
ต
ซอมบี้
สีที่ไหนล่ะ
เอเต
นี่คือเจ้านายของกับผมเองผมจะชนแม่งเลย
สี ถามใครๆไง ถามเพื่อนๆไหมอ่ะ
เดี๋ยวผมจะเป็นดีเจ
พี่เดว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 มาลองไปโชว์ในนั่นดูดิ
ไอ้อาร์ตรู้
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเราฟังกันไว้ให้ดีดีเจแพะซาจะไปหาคุณแล้วเจอเจอ
บางทีมันไปตรง
เดวดูก็ไปในประตูนั่นดิ
เจอ แป๊บนึงสิจ้าดีเจก็แล้วมาแล้วมึงเป็นดีเจแคมฟ็อกหรือไงวะ
ดูดิคนเต้น
เอ้ยตอนนี้
นี่เหรอประตูเนี่ยเหรอ
มา ไม่ใช่ต้องไปโชว์ในนั้นก่อน
โอเคโอเคโอเค
หลังศพบ้านนั่นน่ะ
กำลังจะไปครับ
อันไม่ใช่
ไหนอะ เนี่ยเหรอ
อันนี้
อันเนี้ยเหรอ เนี่ยนะ ชนแล้วได้แล้ววะ
เพิ่งจะมาวันที่ไหวเนี่ยน่าจะมาเล่นกันเนี้ย
เออชนแล้วได้เลยวะชนแล้วก็ตาย
ชนแล้วก็ไม่ใช่
เอามึงทำ
นี่จะกลางเดือนอยู่แล้วเนี่ย
คนทางเนี้ยชนะเนี่ย ชนะก็จะไม่ได้อะไรเลย
เอาไอ้เหี้ยแล้วมึงให้กูชนทำไมเนี่ย
แล้วมันประตูมันจะเปิดให้
ประตูไหนอะ
ประตูนั่นไง
ประตูกลน่ะเหรอ เปิดให้จริงๆด้วยโอ้ขอบคุณคุณเคนโดตุนเหม็นมากเลยนะ โอ้เจสันนะครับเจสันใจเย็นครับมึง
ก็กำลังเต้นอยู่
ฉันกำลังเข้าสู่บริการแล้วกว่าอันแน่นอกแน่นอก แน่นอกเหรอแน่นอกเจอกูไปดิไอ้เหี้ยแม่งเตะตูดกูอะตูดเด้งหนึ่งโอ้ยสัตว์โอ้ยอย่าท่าหนู มันเตะตูดผมครับ เราเยอะเราเป็นคนกันอีกครั้งหนึ่ง เราจะเป็นดีเจตืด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 
แล้วก็กดไงอ่ะ ไปแล้วลง
นี่มันอะไรอะเด
ไป
ขี้มั้ง
เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องใครอยากมาพัมนี่นะครับดีเจโซดามาแล้วโอ้ยดีเจโซดาเขาเป็นผู้หญิง จ้า
พี่เดวหนูอยากเอา มาหนูอยากเอาแพ็กกี้
เนี่ยโอ้ขี้ไม่ยอมลาดนะครับขี้ไม่ยอมลาดใครอยากได้ไหมครับขี้ของแพซาโอเมนแตกแล้วครับ
ไหนไหนลองเปิดกี้ดู
ขี้เป็นเลือดเหรอ
โอ้กูปวดขี้โอ้กูปวดขี้ หาห้องน้ำให้กูหน่อยขี้ลาดแล้วใครไม่รู้นะครับขี้มันอยู่ตรงไหนสังเกตที่ตูดของมันดีๆนะครับสังเกตที่ตูดของมันนะครับ ขี้จะออกมาแล้ว
นี่ไงกี้
เราก็ถ่ายกันมา10 นาทีแล้วครับ เราก็ขอลากันตอนนี้นะครับด้วยขี้มหัศจรรย์ของผม แล้วก็ตามด้วยจะขายของแล้วไม่ผมไม่ขายของ แล้วก็ นะครับเรา ลาไปก่อนกับขี้มหัศจรรย์ของผมนะครับ เอาเปิดตัว ไหนคุณเคนโดบอกครับฝากกด Subscribe กันหน่อย
โอ้โห
ฝากกด subscribe
โอ้โหมึงหยุดพูดเลยฝากกดซับสไครต์ให้รายการกันดีไหม
ฝาก โอ้ย
มา
ฝากกดไลค์กด Subscribe V Caster ด้วยนะครับลาไปก่อนเย่เย่